สวัสดีครับ วันนี้ Trigger Smart Bike ก็จะมารีวิว Universal Bike Holder นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว แพ็กเกจกล่องนะครับ ก็จะมีวิธีบอกอการติดตั้งนะครับ แล้วก็ Instruction ก็คือคู่มือการติดตั้งนะครับ ส่วนด้านข้างกล่องก็จะบอกอสเปคหรือข้อกำหนดนะครับ ก็ตัว Universal Bike Holder ตัวนี้ ก็จะ มีข้อกำหนดก็คือใช้กับสมาร์ทโฟนที่มีความกว้างนะครับ ได้มากสุดก็คือ เก้าสิบห้า มิลนะครับ แล้ว ความยาวสูงสุดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มิลนะครับ ส่วนความหนาของ อตัวสมาร์ทโฟนก็ไม่เกิน สิบสอง มิลนะครับ ทีนี้ก็เป็นข้อกำหนดคร่าวๆที่ แพ็กเกจ บอกไว้นะครับ ตอนนี้เรามาดูภายในนะครับ ตัวภายในก็จะมี เป็น holder นะครับ อยู่ในถุงพลาสติกอีกหนึ่งชั้น ขอซูมนะครับ ก็ ทำมาจากพลาสติกแข็งนะครับ ด้านหลังก็ จะเป็นสปองฟองน้ำ นะครับ เพื่อกันรอยกระแทก นะครับ ที่มุมทั้งสี่ด้านก็จะมี ลักษณะเป็นฟองน้ำนะครับ อยู่ที่มุม ก็จะป้องกันรอยกระแทกที่ตัวโทรศัพท์นะครับ ไม่ให้เกิดรอยสแครชหรือรอยขูดเขียน นะครับ ก็การใช้งาน ของตัว holder นะครับ หรือที่จับมือถือ กับแฮนด์จักรยานนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นจับกับแฮนด์จักรยาน ก็ด้านหลัง ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ หลักการของการจับก็คือเดี๋ยวต้องคลายล็อกนะครับ ก็จะมีตัว จับแฮนด์นะครับ ก็จะใช้ตัวลูกบิดตัวนี้นะครับในการจับแฮนด์ นะครับ คลายลูกบิดออกมาให้สุดนะครับแล้วก็ เอาไปใส่ในแฮนด์นะครับแล้วก็ใส่ ลูกบิดลงไปใหม่ในลูกบิดก็จะมีสปองอีกหนึ่งชั้นนะครับห่อหุ้มเพื่อกันแฮนด์ เป็นรอยนะครับแล้วก็ให้เพิ่มเพื่อความฟิตหรือให้มันรัด ได้แน่นนะครับกับตัวแฮนด์ไม่ให้หลวมนะครับ ก็จะเป็น ตัวบิด ที่จับกับชุดแฮนด์ครับส่วนอีกชุดหนึ่งก็คือเป็นชุดที่ จาก ตัวแฮนด์นะครับ มาก็จะเป็นลูกบิดสำหรับการหมุนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบ้าเป็นลูกเบี้ยวนะครับลูกเบี้ยวหรือเบ้าหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ ลูกเบี้ยวเนี่ยก็จะต่อกับตัวลูกบิดอีกหนึ่งชั้น นะครับ ครับทำให้โทรศัพท์เรานี่สามารถหมุนได้ถึงสามร้อยหกสิบองศานะครับ โดยการคลาย ตัวบิดที่ลูกเบี้ยวนะครับ หมุนได้สามร้อยหกสิบองศา ทุกทิศทุกทางนะครับ ก็เป็นการออกแบบที่ ได้ดีทีเดียวนะครับ ตัวลูกบิดตัวที่สามก็จะเป็นลูกบิด ในการจับโทรศัพท์นะครับ ก็จะมีเฟืองด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับ ขอซูมใกล้ๆครับ ก็จะ หมุนเฟืองนะครับตัวขา ขา จับโทรศัพท์ก็จะขยายออกนะครับ ก็ตามสเปคที่เขียนด้านกล่องเลยนะครับว่าขยายได้เท่าไหร่ หมุนเข้านะครับ หมุนออกก็จะขยายเข้าขยายออกนะครับ ครับก็ง่ายครับใช้งานง่าย หมุนเข้าหมุนออกแล้วก็ล็อก นะครับหลังจากหมุนเข้าหมุนออกได้แล้วก็ต้องล็อกนะครับ ล็อกให้แน่นนะครับเพื่อไม่ให้ โทรศัพท์เนี่ยมัน รูดนะครับหรือหลวมออกจากตำแหน่งนะครับ ส่วนตัว ปรับทิศทางสามร้อยหกสิบเมื่อได้ ทิศทางที่เราต้องการแล้วเราก็ต้องล็อกนะครับอีกหนึ่งชั้นนะครับ เพื่อไม่ให้มันขยับนะครับ สามก็คือเราต้องล็อกที่ ตัวแฮนด์อีกหนึ่งชั้นนะครับ เพื่อให้เกิดความแข็งแรง ไม่บิด นะครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่โทรศัพท์ดูนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องปลด คลายล็อกนะครับแล้วก็ขยาย นะครับก็ใส่โทรศัพท์ลงไปครับ หลังจากนั้นก็ ครับหมุนมา ครับ หมุนมาให้สุดนะครับแล้วก็ทำการล็อก นะครับล็อกโทรศัพท์ที่ลูกบิดตัวตัวหลังนะครับ ล็อกให้แน่นนะครับ ก็จะได้หน้าตา แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ ปรับ นะครับล็อกโทรศัพท์เสร็จเราก็ทำการปรับนะครับทิศทาง ครับว่าจะให้โทรศัพท์เราอยู่ในแนวนอน ครับหรือแนวตั้งนะครับหรือแนวสี่สิบห้าองศาหรือจะหมุนได้สามร้อยหกสิบตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ ที่สำคัญก็คือหลังจากได้องศาที่เราต้องการแล้วเราต้อง บิดตัวล็อกตัวที่สองนะครับให้แน่นนะครับชั้นหนึ่ง หลังจากนั้นก็ล็อกที่แฮนด์ก็เป็นการประกอบขั้นตอนการติดตั้ง สำเร็จนะครับ โทรศัพท์ที่ได้ก็จะมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็มาดู ลักษณะการจับก็จะจับที่สี่มุม ทำให้ไม่ดูเทอะทะนะครับโทรศัพท์ไม่ดูใหญ่ไม่ดูเทอะทะแล้วก็เกิดความสวยงาม นะครับแล้วก็ตำแหน่งของฟังก์ชัน การเปิดปิดก็ยังสามารถกดได้ตำแหน่งหูฟัง การปุ่มลดเพิ่มเสียง ก็ยังสามารถใช้งานได้หรือแม้กระทั่งแต่ ตำแหน่งรูชาร์จแบตนะครับ ก็ยังไม่ไม่มีการบังนะครับ ก็สามารถต่อกับ power bank นะครับในการใช้งานได้ ก็ ใช้ได้กับโทรศัพท์นะครับเป็นรุ่น Universal ก็เกือบทุกแบรนด์เกือบทุกยี่ห้อนะครับตามสเปคข้อกำหนดที่อยู่ระบุที่ข้างกล่อง นะครับ กรณีที่เราปั่นจักรยานเสร็จปุ๊บเราก็ทำการคลายล็อกแค่ตัวจับโทรศัพท์นะครับ คลายล็อกตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็นำโทรศัพท์ออก จากจักรยานได้ทันทีครับ โดยที่ไม่ต้องปลดล็อกอีกสามตัวที่เหลือนะครับ ตัวล็อกนี้ก็ ยังมีคุณสมบัติพิเศษอีกก็คืออาจจะเอามาตั้งพอดีผมลองตั้งดูแล้วก็ดูแล้วเหมาะพอดี ก็ตั้งเป็นที่จับ โทรศัพท์ ตั้งกับโต๊ะก็ได้นะครับ อพอดีเดี๋ยว อึ๊บ หมุนนะครับ ก็หมุนหมุนให้สุดนะครับ ก็จะเป็นที่ตั้งโทรศัพท์กับโต๊ะได้นะครับ ก็ไม่ต้องจับนะครับ สามารถที่จะใช้งานบนโต๊ะได้เลยครับประโยชน์อีกข้อหนึ่งนะครับ จะเล่นเกมดูหนังฟังเพลงแชทเล่นไลน์เล่น Facebook ก็จิ้มจากหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ มีความแข็งแรงนะครับ ก็ปรับองศาได้ครับนะครับ ปรับองศาเอียงขึ้นเอียงลงได้ครับ ก็ตั้งบนโต๊ะใช้งานก็ได้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์อีก ส่วนแอปที่จะใช้ในการปั่นร่วมนะครับ ก็ดาวน์โหลดได้ที่ App Store นะครับ เข้าไปที่ เข้าไปที่ App Store นะครับ ก็คือตำแหน่งนี้นะครับผมขอซูมครับ เข้าไปที่ Play Store นะครับ กดเข้าไป แล้วก็ไปพิมพ์นะครับ ว่าเราจะดาวน์โหลดแอปมาใช้ ที่ในเพจเราก็แนะนำเป็นของเอ่อ Speedometer นะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าลองเข้าไปจะเจออะไรบ้างครับ You are band You are band biker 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 นะครับ แล้วก็กดปุ่มค้นหา ก็จะเจอแอปในการปั่นนะครับ เป็น Bike Computer หรือจะเป็น Tracker หรือเป็น Racing นะครับ ก็มีให้เลือกอยู่หลายแอปนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะถนัดแบบไหนหรือชอบแบบง่ายหรือแบบยากหรือแบบเก็บ record ระยะทางหรือพลังงานเผาผลาญแคลอรี่เราก็เลือกใช้นะครับ มีทั้งฟรี มีทั้งเสียเงินนะครับ ครับวันนี้ก็ถ้าสนใจตัว Universal Holder ก็ติดต่อได้ที่ Trigger Smart Bike หรือ ไลน์ ไอ ดี Trigger Bike นะครับ สวัสดีครับ